ตลาดนัดโคกระบือ อันโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดทุกมื้อวันวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ ก็วันอังคารมีทั้งว่าทั้งควายมือเดียวกัน อ่ามือนี้ก็คลิปนี้ก็สิ พามาเบิ่งควายซะก่อนพี่น้องพามาเบิ่งราคาควาย พาพี่น้องมาทางพี่ พี่พี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ควายเขาหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ ควายหลายควายหลายพี่น้อง มาพี่น้องมา
เบิ่งเบิ่งสิไปหาขายนี่สวัสดีครับ
ของครับผมครับของหอยออด
นี่
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
โอ้ลูกคือเหย้าดีแท้
โอ้เพิ่นว่าเป็นลูกสมหลอดสมเทียมอยู่ดอกสม
บ่
เบิ่ม
สมหลอดไปเนาะสมเบิ่มลูกบักเบิ่มบ่
ครับผม ครับลูกเบิ่ม
แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวแล้ว
กล้วยลูกแรกครับเขียวคู่
ลูกแรกพี่น้องสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ก็สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละลูก
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องราคาเขาเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับบ่ฮอดสี่หมื่นนะ
ราคาสามหมื่นเก้า
แม่ก็สมอีกเลย
โอ้แม่สมล่ะ
ครับติดแล้ว
สมยังไว้แม่เพิ่น
แม่เพิ่นนี่สมบัติบ้านครับเพิ่นมีพอคุ้มสูงครับ
สมบ้านๆไว้เนาะ แต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวงามดีอยู่เด้
ครับงามงามครับ
นี่พี่น้อง
เล็บดีครับยังสดยังอันนี้อยู่
เนาะ แข้งขา
แม่ลูกลูกพี่นานี่ขายแต่ลูกมันก็ได้ขึ้นขึ้นแล้วล่ะราคาผมเปิดไว้
ลูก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 คืออยู่ราคาเท่าไหร่
สามสิบเก้าครับ
ราคาสามหมื่นเก้าพี่น้อง ราคานี่ยังต่อได้เนาะ
ยังต่อรองได้เล็กน้อยครับ
มามามาจากตัวมือนี่
เอามาโค้มเดียวเขียนแขนเลยได้ลูก
โคมเดียวห้อยออดเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หอยออดคำตะกร้าครับ
คำตะกร้าพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะเลียงอยู่พี่น้องโคมนี่ น่าสนใจอยู่ ผู้ใดสนแม่นางนี่บอกจักบาทแม่นางนี่
เป็นนางสิบแปดห้าร้อยครับ
ขึ้นว่าหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้อง ลูกบ้านๆเฮาแล้วเนาะ
ครับผม
ลูกพันธุ์บ้านๆพี่น้อง สิบแปดห้าร้อย อันนี้เด้อันเถิกนี่เด้
คู่นี่มันแพงอยู่ครับอันนี้ห้าสิบห้าครับ
สองตัวเนาะ
ครับผมแพ็คคู่
เพิ่นว่าแพ็คคู่สองตัวราคาอยู่ห้าสิบห้าพี่น้อง ราคานี่ส่งฮอดเวียดนามบ่นี่
เวียดนามสิงคโปร์เด้อพวกนี้เด้อ
<laughs> มาเลเซีย
มาเลเซียผ่าน
<laughs>
สามจังหวัดภาคใต้
ราคาเท่าไหร่ก็หาเท่าไหร่ก็
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าพี่น้อง
เพชรพ่อพันธุ์ได้บักนี่บักสร้าง
บ่
พี่เบียร์เพิ่นก็สิไป
อุดร
เออ
อยู่ไปเก็บสวมซอย
บักนั่นเพชรสกล
เนาะ
เพชรสกลครับ
โอ้เพชรสกลก็เพชรหยังก็
เพชรสกลครับบักสร้างอุดร
โอ้อันบักนานี่สร้างอุดรเนาะ
ครับผม
ตัวหลังนี่เพชรสกลพี่น้อง เพิ่นว่าส่งฮอดมาเลเซียสิงคโปร์
เพชรสแลงแงง
<laughs> ราคาต่อได้เนาะ
ครับผมต่อรองกันได้
ของห้อยเฟื่องห้อยเฟื่องพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดได้อพี่น้องนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้ใดครับน้องเฟิ่นคนงามคนสวย ใช่แล้วน้องเฟิร์นน้องเฮาตัวไหนแน่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ น้องเฟิร์นคนสวยพี่น้องได้หยังมาในมือนี่
แม่ลูกค่ะ อันนี้แม่ลูกค่ะ
แม่ลูกเนาะแม่ลูก
อ่าลูกชายเป็นลูกเจ้าซันนะคะ
ลูกเจ้าสั้น
แม่ท้องห้าเดือน
แม่กระท้องแล้วเนาะแม่สูงเท่าไหร่
ค่ะ เฟิร์นปฏิบัติน่าจะ
บ่ได้วัดเนาะ
ลอยเศร้ากว่านี่แหละค่ะ
ร้อยเศร้าไปป่าอยู่พี่น้อง
ค่ะ
ลูกนี่ลูก
แปะลอยสามอยู่
ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ลูกเจ้าซันค่ะ
ลูกเจ้าสั้นพี่น้องมีใบเรียบร้อยเนาะ
มีใบค่ะ
ราคาห้องไว้เท่าไหร่
สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันเนาะ
ค่ะ
ราคาสองสองแม่ลูกราคานี่ต่อรองได้
สองแม่ลูกค่ะ ซื้อสองได้สามค่ะ
ซื้อสองได้สามในท้องมีอีกแล้ว
ราคาเกษตรกร
อ่าอันอันนี้เด้เผือกนี่เด้
คะ
ตัวเผือกนี่
ตัวเผือกเปิดไม่เศร้าหาค่ะ สองหมื่นห้า
เศร้าหาพี่น้องโอ้มันออกตู้น้อยๆเนาะรูปบางอย่างคือเป็นตู้ตู้จังซี่
บลูคือกันค่ะ
บ่ บ่
สายอนุรักษ์ค่ะ
เออสายอนุรักษ์เพิ่นว่า
สายอนุรักษ์ค่ะ
ถ้าเป็นเป็นเผือกพี่น้องออกออกตู้
ใช่
พอบ้านๆเนาะ พอมันพอบ้านๆพี่น้องสูงประมาณเท่าไหร่ความสูง
ใช่ค่ะ ร้อยยี่สิบกว่านี่แหละค่ะ
เพิ่นว่าร้อยยี่สิบ ราคาเพิ่นห้องไว้เท่าไหร่เปิดไว้
สองหมื่นห้าพันค่ะ
ราคาสองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
มาจากโตมือนี่
เอามาซีโตค่ะ
สี่เนาะอีกแม่นึงเนาะ อีกแม่นึงพี่น้อง แม่นี่ก็แม่สาว
ตัวนี้เป็นแม่สาวเหมือนกันค่ะ
โอ้แม่สาวพี่น้อง
ค่ะ
โอ้สาวความสูงของแม่สาวเท่าไหร่
ลอยเศร้ากว่าเพื่อนค่ะ
ร้อยเศร้าพี่น้อง ราคาราคาอยู่ที่
เปิดไว้สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเนาะราคาต่อรองได้พร้อมส่งบ่นี่
ต่อรองได้พร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งเนาะน้องเฟิร์นเนาะเฟิร์นคนสวยเมือง
หรือว่าจะเอาไปแพ็คคู่ก็ได้ค่ะ
โอ้แพ็คคู่เนาะ
แพ็คคู่หาสิบสามค่ะ
แพ็คคู่นี่ห้าสิบสามพี่น้อง
ต่อได้ค่ะคุยได้
ราคายังต่อได้อีกพร้อมส่งพร้อม
ต่อได้อีกค่ะ
อ่าน้องเฟิร์น
ส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโลเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ศูนย์เก้าสี่เก้าค่ะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าเนาะ
ค่ะ
น้องเฟิร์นคนสวยด้วยพี่น้องเด้อทางบ้านดุงพนละพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องมาต่อรองเอาบ่เห็นเจ้าของเพิ่น โอ้ใหญ่อยู่ เขาไฟละหำหน่อย โอ้เขาหมักหลาเนาะ ห้อยหน่อยตัวพี่น้อง รูปรอ รูปรอเจ้าบาละหำซ้ำนี่
แม่นี่สามสิบห้า
โอ้สามหาเนาะ
แม่ม่าน
ม่านบ่รู้ละโอ้ม่านเรียบร้อยเพิ่นว่า ม่านบางยังไว้ล่ะ
เรื่องพอมันบาท
ซึ่งพอบานๆไว้ราคาสามหมื่นหาเนาะมันได้ลูกจักตัวแล้วล่ะ
ได้ลูกสามสี่ตัว
ลูกสามสี่ตัวแล้วเนาะสูงกว่าสี่ร้อยสามสิบห้าเนี่ยเนาะ สามสิบห้าหรือร้อยสี่สิบเพิ่นบ่
ร้อยสามสิบตัว
โอ้ร้อยสามสิบตัวเพิ่นว่าพี่น้อง ราคาสามหมื่นห้าเนาะ อันนี้เด้แม่ลูกนี่
แม่ลูก แปดสิบ
โอ้แม่ลูกแปดสิบห้า แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่ ร้อยร้อยสี่สิบ
โอ้แม่สูงร้อยสี่เพิ่นว่าลูกได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกตัวนี้ตัวที่สอง
ลูกสองตัวนั้นเนาะลูกบางหยังตัวนั้น
พ่อมันบาท
โอ้ลูกพ่อมันบ้านลูกแม่เนาะ นี่พี่น้อง ลูกตัวแม่ นี่พี่น้องโอ้งามพี่น้องงามแม่นี่ราคาแปดเท่ากันลูกละ ราคาแปดสิบห้าราคาต่อรองเลยเนาะ ห้อยหยังเลยซื้อเฮา
มาครับ
ห้อยมากมีเบอร์อยู่ลูกละ
นี่
เบอร์ใดล่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดศูนย์สองสอง
แปดศูนย์สองสองห้อยมาก ทั้งในละบ้านเฮา
หนองคาย
บ้านหนองคายเนาะนี่พี่น้องเพิ่น
เพิ่นนะครับส่งอยู่บ่ส่ง
ส่งบ่ลูกละ
ส่งฟรีเท่าไหร่
ส่งจักโล
ส่งฟรีร้อยโล
ส่งอยู่
ส่งร้อยโลนี่เนาะคือเพิ่นนี่เนาะราคานี่เนาะ
ไก่ก็ก็เสียค่ารถ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าอยู่หนองคายพี่น้องน้องมากน้องมากอันอันในห้อยน้อยพี่น้องห้อยน้อย นี่พี่น้องลูกแม่ย่างดี ผู้ใดสนใจแล้วโทรเขาสอบถามมันเด้อพี่น้องเด้อ ราคาคุยกันต่อรองเถิกหรือแม่ล่ะ
ลงกว้างอยู่
โอ้พี่น้องขาวจนพูนไหม แม่หรือผู้
ปูครับเรียกว่า
โอ้บอกรอลูกรอพ่อบอกหยังล่ะนี่
ลูกเบิ่มจูเนียร์มีใบหลอดครับ
บ่มจูเนียร์มีใบมีหลอดพี่น้อง
เก้าเดือน
อนาคตพอพันสูงเท่าใด
สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
เพิ่นว่าสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
อายุเก้าเดือน
โอ้ขาวจนพูนพี่น้องไปเบิ่งถ่ายมันดู เบิ่งเด้อจะส้นเด้ออีหล่ะเด้อ นี่พี่น้อง อีเหล้าขาวจนพูนลูกเบิ่ม เบิ่มจูเนียร์ว่าติ
แม่นครับ
ราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่น
เปิดไว้สามหมื่นครับ
เพิ่นห้องไว้สามหมื่นพี่น้องได้อายุจักเดือนก็
ได้เก้าเดือนอายุมัน
เก้าเดือนพี่น้อง
สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ด
อนาคตก็ร้อยห้าสิบ
อ่ากล้วยยังหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อหน้าหน้าคตพอพันได้อยู่
มีใบมีหลอด
ราคาสามหมื่นติ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นพี่น้องราคาต่อรองได้มีใบมีเอกสารเรียบร้อยเบิ่มจูเนียร์เนาะ
แม่ลูกแม่นกับแม่น
อันนี้ลูกแม่แม่ลูก
ครับ
นี่พี่น้องเป็นควาย
สูงร้อยสามสิบ
ควายบ้านๆพี่น้องตัวนี้เป็นแม่บ้าน
แม่สูงร้อยสามสิบ
ๆแม่นี่สูงร้อยสาม ลูกแม่ ลูกกับลูกบ้านๆเนาะ
ครับ
เป็นควายบ้านๆพี่น้อง
แม่ผสมได้เดือนนึงแล้ว
โอ้แม่นี่สมเรียบร้อยเนาะ เพิ่นว่าแม่นี่สมได้เดือนหนึงแล้วพี่น้อง
บ่น้อยได้ร้อยสามสิบผู้แม่มัน
เนาะ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
ราคาสามสิบห้านี่ราคาเนี่ยพร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับ
ส่งร้อยโลบ่
ส่งร้อยโลฟรีครับ
ร้อยโลนี่ฟรีได้อพี่น้องเด้อ พร้อมบอกพ่อพันธุ์คุณพ่อพันธุ์ไปคุณแล้วพี่น้อง
ผมนี่ก็มีครับ
อันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่ลูกเถอะ
อันนี้ก็แม่ลูกคือกันพี่น้อง
แม่ใหญ่ครบเนี่ย
โอ้โค้งนี่ใหญ่จังหน่อย
สูงร้อยสามห้าแม่เนี่ย
ร้อยสามห้าความสูงลูกลูกภูบ่
ลูกปูครับ
ลูกตัวผู้พี่น้อง
ครับ
เล็บเล็บดีเนาะบ่มีเป็นตำหนิบ่มีเนาะหางบ่ดอกเนาะ
เบิดบ่มีตำหนิจักอย่างครับ บัวครับ
สูงร้อยสามสิบห้าลูกจักตัวแล้ว
ลูกสามตัวครับ
เพิ่นว่าลูกสามแล้วพี่น้องแม่นี่สมอีกไปนี่
แม่เขาจะผ่านรอบ
โอ้แม่ก็สมแล้วหันผ่านรอบแล้ว
ครับ
ราคาแม่ลูกเท่าไหร่
เปิดสามสิบหกครับผมเนี่ย
โคมนี่เพิ่นว่าสามหมื่นหกพี่น้อง
สูงร้อยสามสิบห้า
ครับ ความสูงร้อยสามสิบห้า
หางกับเป็นพัวงามหางกูหรอ
ราคา ราคาสามสิบหกหางดีหางลึกพี่น้องหางพัวดีอยู่
หางพัวดีโค้งสร้างมันได้นะ
นี่พี่น้องให้ดีอยู่ ราคาราคาเท่าไหร่ก็
อันนี้ครับ
ราคา
สามหมื่นหกครับ
ราคาสามสิบหกราคาต่อได้เนาะ
ครับส่งฟรีร้อยโล
บักพอพันนั่นราคาสามหมื่นพี่น้องลูก เบิ่มจูเนียร์อันมูนี่โมแมน
มแมนมีหาตัว
นี่มีแค่นี้เนาะ
ครับ
ของห้อยตีห้อยตีเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่แปดสอง
เจ็ดสี่แปดสองเด้อพี่น้องเด้อ
ฟรีร้อยโลครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องมาสอบถามเบิ่งพี่น้องยังให้ได้ตรวจท้องเนาะ เป็นแม่ม่านเคยได้ลูกแล้วไป
ไม่ได้แล้วครับแยกลูก
ครับผม โอ้แยกลูกออกเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าพี่น้อง
ประมาณ
อืม แต่ว่าหันสมแล้วแต่ว่าหันได้ตรวจท้อง
ว่าท่านได้ตรวจท้องครับ
โอ้ราคาห้องไว้เท่าใดล่ะ
สามหมื่นสามนี่แหละ
เพิ่นว่าราคาสามหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองของห้อยยะห้อยยะพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
ห้าแปดหกเจ็ด
ห้าแปดหกเจ็ดห้อยห้อยยะทั้งทั้งทั้งบ้านบ้าน
ตั้งเจริญศิลป์
ทางเจริญศิลป์เด้อพี่น้องเด้อเป็นเพิ่นว่า เป็นแม่นางแม่นางออกลูกได้หนึ่งแล้วล่ะเพิ่นว่า ราคาต่อเอาพี่น้องต่อสอบถามต่อรองเสียละห้อยเอื้องของเฮาเอื้อง ใส่ละงัวเฮาควายเฮา
โอ้เดี๋ยวพ่อ
โอ้น้องๆเฟิร์นมันบอก
จ้า
โอ้มานำกันเนาะ
ค่ะ
ฟังนี่บอกเทิกลูกเทิกพอพันธุ์พี่น้อง ห้อยรุ่นบ่น้อนี่เนาะ ห้อยเทิกนี่แต่ห้อยเทิกฟัง ฮะ ฝนฝนมาแล้วพี่น้องฝนมืดมาเบิดแล้ว เดี๋ยว
ค่าเลตะเปว่างามๆแนวสันตะเปว่า
เอองามงาม
เออไอเปว่างาม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเล่ก็เบิดเรื่อยๆเขาเจ้าอยากเอาเบิดเลยราคาเล่ อันนี้ก้อยห่างรุ่นใช่แล้วเฮา
เอากล้วยมาให้กล้วยไม่นั่ง
โอ้แม่นางเนาะใช่ละ นี่บ่ จักบาทราคาเพิ่นนี่
สองหมื่นสี่ไอ้
ราคาสองสองหมื่นสี่เนาะจักนางมามามื้อนี่ สองนาง นางนี่ดิ
ตัวนี้สามเจ็ดไอ้
โอ้สามเจ็ดเนาะสูงเท่าไหร่นางนี่
ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองพี่น้องราคาสามหมื่นเจ็ดเนาะ แม่นางพี่น้องเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องเงาดีจำโต นี่พี่น้อง มาสองโตหรือมาหลายอยู่
ผู้ใหญ่แปดที่มาไอ้
โอ้นี่ใหญ่นี่เนาะ ซุ่มนี่สมแล้วไปนี่
ว่าสมมตินะครับ
โอ้สมบทแล้วนะสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยสามสิบห้าสาม
เพิ่นว่าร้อยสามห้าสามหกแพ็คคู่เลยเนาะ
ครับผม
คู่นี่เท่าไหร่
ผมห้องไว้แปดสิบห้าครับ
เพิ่นห้องไว้แปดหมื่นห้าพี่น้องสำหรับคู่นี่เด้อพี่น้องเด้อต่อเอาอันนี้แม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่แม่สวยนี่ครับ
โอ้งามพี่น้องแม่นี่งามเลยนี่
ร้อยสามสิบสามครับ
ความสูงมันบ่
แถวสอง
โอ้เขียวสองพี่น้องความสูงร้อยสามสิบสาม ยังไม่ได้สมหรือสมแล้ว
ยังครับ
ราคาเท่าไหร่ราคา
สี่สิบหกครับผม
ราคาสี่หมื่นหกพี่น้อง โอ้งามดีพี่น้องต่อได้เนาะ ต่อได้พร้อมทรงพร้อมเนาะ
ครับผม
ราคาสี่หมื่นหก
สวย
โอ้แม่เนี่ยตะเกาหกหมื่นกว่าพุ่นเนาะ
โอ้ยหกหมื่นกว่าครับ
พูดนะพี่น้องเดี๋ยวนี้สี่สิบกว่านึงพี่น้อง
ครับ
ราคาต่อรองได้ห้อยรุ่นเนาะ
ครับผม
ห้อยรุ่นควายใหญ่พี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สามสามแปด
สามสามแปดห้อยรุ่นควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อทั้งเสกาพุ่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามต่อรองเอาพี่น้อง มือนี้ควายหลายพี่น้องควายหลายได้มือนี้ ควายหลายอยู่ แต่ว่าแต่ว่าฝนก็ตั้งเข้ามาอีกแล้วพี่น้องช่วงนี้ ฝนอยากเอาดูอยู่ดิน้องเอื้องเนาะ
จ้า
ควายดอนราคาอยู่เศร้า
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าอันนี้เด้
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ด แม่ลูกนั่น
แม่ลูกนั้นสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะ
ค่ะกับโตโตพุ่นแม่ลูกแม่ลูกเพิกลูกขางต้นใหม่
โอ้แม่ลูกเพิกมันสี่หมื่นห้า
จ้า
พี่น้องตัวใหญ่ๆนั่นบ่
บ่ค่ะนี่นี่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ค่ะ
นี่สี่สิบห้าเนาะ นี่พี่น้องสี่สิบห้ากับลูกแม่กับลูกนี่เด้อพี่น้องเด้อ ของน้องเอื้องน้องเอื้องพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามเอาพี่น้อง โอ้ลูกแม่ลูก อืมเขามันคือคักเลยวะ นี่ลูกพวกเนี้ยลูกแม่หรือลูกผู้แล้วนะ
ลูกผู้
โอ้เขาเป็นลูกเนาะ
ใบมีหลอด
แม่มันกับแม่ตัวนั้นมันเอื้อยมันบ่ผู้คือกันอ้ายอ้ายได้ เอาลูกเถิกเบิดเนาะลูกบอกเบิ่มมาติ ลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องลูกเบิ่ม เบิ่ม อ้าไผลูกดีแม่นี่แม่พี่น้อง น้อยลูกเบิ่มเหมือนกันเนาะ
ลูกเต็มตัวมีใบครับ
อืมแพ็คสามเท่าไหร่ละสามโคมสามราคา เจ็ดหมื่นห้า นี่พี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นห้องไว้เจ็ดสิบห้าซื้อๆได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าต่อได้อีกอยู่เด้นี่ส่งนี่เด้เนาะ ส่งนี่เนาะ มีรถส่งเรียบร้อยพี่น้องเพิ่นว่า ป้าลูกใหญ่เลยพี่น้อง ให้ลูกดีแท้แม่นี่หน่อยนึงแม่ลูกมันอีหลีนี่บ่ โอ้ลูกแท้ๆไปเด้พี่น้องไม่ได้แม่เลยแม่ แม่นี่หน่อยนึงให้ลูกบ่ใหญ่นึง ราคาอยู่ที่เจ็ด ห้องไว้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
หกหมื่นก็ขาย
หกหมื่นกว่าขาย
โอ้หกหมื่นกว่าขายพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยเบอร์โทรเขาเบอร์ได้ล่ะ ศูนย์หยังศูนย์หยังเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์แปดไอ้เจ้าเดียว
แล้วก็
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สองแปดเจ็ดสี่
สองแปดเจ็ดสี่เนาะทางบ้านไหนบ้านเฮา
หลวงครับหลวง
น้องหลวงพี่น้องเบิ่งรถพี่น้องลูกมันไหมตาสอนลูกมัน แม่นี่หน่อยให้ลูกบักใหญ่ไหม เขาก็คักพูดอ่ะ หัวบักใหญ่พี่น้อง เด้อพี่น้องเป็นตะเลี้ยงเด้อพี่น้องแต่ว่าสำคัญแต่ว่ามันเป็นลูกเถิกเบิด ให้แต่ลูกเถิก ตัวนาสมเอานั่นใส่พี่น้องลูกเบิ่มเลยตัวนี้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามต่อรองราคานำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแม่บอกใหญ่อึ้งดึงเลย แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่พี่น้อง ควายบ่ได้ขาย ของห้อยแบ่งบ่แม่นี่ ลูกบอกใหญ่เลยคุณน่ะ โครงสร้างดีอยู่แม่นี่ เพิ่นห้องเจ้าบ้านอะไร
เขาซื้อหรือบ่ผม
เขาไปละซื้อไป ครับครับครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ห้อยแบ่งเพิ่นซื้อสี่หมื่น
บ่
มีกำไรเพิ่นขายเลยครับขาดสี่หมื่นไป
โอ้ เนาะ
ลงให้เพิ่นนะ
แม่บักใหญ่บักเทิกเนาะ เป็นเป็นแม่ลูกแม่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 ตัวผู้พี่น้อง เนาะเขาเขาดีอยู่เจ้าบาทละห้อยแบงเจ้าบาทราคาเพิ่น เพิ่นว่าราคาสี่สิบเจ็ดพี่น้อง ลูกแม่ดิเนาะ โอ้ลูกตัวผู้ ราคาสี่แม่สูงดีดิเนาะ
โซ่นะเออ
เออสูงพี่น้องนี่
ส่งฟรีทั่วประเทศ
โอ้อ้อยบางไงโค้งสร้างสี่สิบเจ็ด
ลูกก็งามลูก
อืมลูกงาม
คมนี่แหละใหญ่กว่าหมู่
เนาะราคาต่อรองได้เนาะ ห้อยแบ่งเบอร์เฮาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหก
หกห้าหก
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องเป็นตะเลี่ยงพี่น้องโครงสร้างมันดีไหม อืม ถ่ายบางไงได้อพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ถ่ายมันได้ศอกหนึงพุ่นน่ะ ต้มก็งาม ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาสอบถามเอา